การพบกันระหว่างทีมสีแดงนะครับ จากมหาวิทยาลัย ธุรกิจบัณฑิตกับ Thailand Team One
And yes, ladies and gentlemen, we are back with the A B U Asia Pacific Robot Contest two thousand eleven Bangkok. And right now, I'd like to introduce you the red team,ธุรกิจบัณฑิต University, Thailand, team number one.
ด้วยศักยภาพที่โดดเด่นทำให้คว้าแชมป์ประเทศไทย สาม สมัยซ้อน วันนี้ลูกเจ้าแม่คลองประปา ขออวดศักดาชาวโลก มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ประเทศไทย
พวกเราลูกเจ้าแม่คลองประปา Thailand เฮ้
พบกับทีมสีน้ำเงินนะครับ จาก Indonesia ครับ กับบาทัมโพลีเทคนิค
And on the blue team, we have Indonesia, and they are from Batam Polytechnic.
ดินแดนที่ร่ำรวยเกาะมากที่สุดในโลก มีดีกรีผ่านเข้ารอบ สี่ ทีมสุดท้ายมาแล้ว มาครั้งนี้จะฉลุยเป็นอันดับที่หนึ่งให้ได้ บาตามโพลีเทคนิค ประเทศ Indonesia
Politeknik Negeri Batam pasti menang.
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ รู้สึกว่าทีมสีแดงขอเวลาแป๊บหนึ่งนะ
And we are waiting for the setup time.
โอเคครับ
Set up.
แปด ปีที่แล้วนะครับ ครั้งที่เราได้แชมป์ เอ บี ยู ระดับนานาชาติ ผมจำได้ว่าครั้งนั้นทีมไทยชิงกันเองครับ
ครับก็ต้องมาดูกันนะครับว่าตอนนี้ในปีนี้ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยกันหรือเปล่านะครับ ลองมาดูประวัติคร่าวๆนะครับที่ผ่านมานะครับ ในทีม Indonesia นะครับ เรายังไม่เคยเห็นทีม Indonesia ทำการลอยกระทงได้เลยสักครั้งเดียวนะครับ แต่ในประวัติของทีมไทยนะครับ เราสามารถที่จะทำลอยกระทงนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับได้ทำสถิติไว้เร็วที่สุดนะครับที่ หนึ่ง นาทีกับ สี่ วินาทีเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูนะครับในครั้งนี้นะครับ เขาจะสามารถทำลอยกระทงได้ที่เวลาเท่าไหร่นะครับ ก็อยากจะเห็นนะครับให้เร็วกว่า หนึ่ง นาทีนะครับ ก็มาดูลุ้นกันว่าจะสามารถทำได้หรือไม่ครับ
รอสัญญาณ standby นะครับ
The setup time is over. Competitors, please stand by. Stand by.
Stand by
Three, two,
three two one
one.
เริ่มการแข่งขันครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ทีมที่คว้าชัยในนัดนี้ น่าจะเป็นทีมไทยครับ เพราะว่าสถิติเราเป็นต่อค่อนข้างเยอะครับ เราลอยกระทงมาแทบทุกนัดครับ ในขณะที่ Indonesia นั้นยังไม่เคยลอยกระทงได้ครับ และตอนนี้เรากำลังจะประกอบกระทงนะครับ โอ้โหเร็วจริง ๆ ครับ ลูกเจ้าแม่คลองประปาแชมป์ประเทศไทยครับ คะแนนตอนนี้ Indonesia ติดลบด้วยนะครับ มีการฟาวล์นะครับ
ครับเพราะว่าทำธูปนะครับหล่นไปในฝ่ายตรงข้ามนะครับ
โอ้โหเร็วมากครับ ลูกเจ้าแม่คลองประปาครับ ท่านผู้ชมครับ เรากำลังจะได้ชมการลอยกระทงที่เร็วมากๆจากลูกเจ้าแม่คลองประปาครับ ลูกเจ้าแม่คลองประปา ตอนนี้โอ้โหลบลบสี่สิบแล้วครับ Indonesia ครับฟาวล์สองครั้งครับ ถ้าฟาวล์อีกหนึ่งครั้งจะ disqualify ครับ ลูกเจ้าแม่คลองประปาไม่จุดเทียนครับอาจารย์ครับ
ครับก็กำลังพยายามจะจุดนะครับเมื่อกี้ไม่ทราบว่าติดปัญหาอะไรนะครับ
มาแล้วครับ มาแล้วครับ
แน่นอนนะครับเขาต้องจุดเทียน
กำลังจะจุดเทียนลอยกระทงครับ ลูกเจ้าแม่คลองประปา เรียบร้อยครับลอยกระทง
โอ้ย
That was beautiful.
ทำไมลอยกันเป็นว่าเล่นขนาดนี้
คุณเอกครับ
และคะแนนนี่โอเคเลยนะครับ
ผมว่า ไม่ว่าผลการแข่งขันนัดหน้าจะเป็นอย่างไร ปีนี้ไทยได้แชมป์แล้วครับ
And yet another Thai team.